วันนี้ก็จะมาพบกับผมเหมือนเดิมเป็นประจำทุกวันเลยนะครับทุกคนนี่ตัวนี้อ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมอ่านถูกแน่นอนนะครับ Jurassic World Rebirth นะครับทุกคนนี่นะครับ กดตรงนี้ก็จะอ้าปากเหมือนเดิมนะครับ นี่ เงียบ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 นะครับ นี่น่ารักมากเลยนะครับ ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังนี่ก็จะเป็นนะครับ เป็นสไปโนซอรัสนะครับ น้องเคยมาว่ายอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ในช่วงเดือนที่แล้วนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ นี่ นี่กดตรงนี้ยังมีเสียงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนนี่ โอ้โหนะครับ ดูกรงเล็บเขานะครับ เหมือนจะโกรธใครมานะครับ จะไปต่อยกับใครไม่รู้นะครับ นี่ นะครับอ้าปากได้นะครับ ทุกคนนี่ เวลาที่เอานิ้ว ไปแย่นะครับ มันก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นพลาสติกแบบพลาสติกแบบนิ่มๆนะครับ นี่นะครับ นี่กดตรงนี้ก็จะมีเสียงนะครับ นี่เห็นไหมวางแล้วก็จะมีเสียงนะครับ ทุกคน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สกงสแกนอะไรต่างๆนะครับ นี่นะครับ นี่ จะมีรูปหัวไดโนเสาร์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ อ่ากดหางไม่ได้นะครับ ทุกคนปกติกดหางมันก็ต้องส่ายนะครับ นี่ แต่ว่ากดแต่ว่าเรามาบิดหัวเล่นมันก็ร้องเหมือนกันนะครับ ทุกคนนี่ นี่นะครับ มีสองตัวนะครับ นี่ นะครับส่วนนี้จะเป็นไดโนเสาร์หมดนะครับ นี่ตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับ ทุกคนนี่กดหางแล้วก็จะอ้าปากได้เหมือนกันนะครับ ทุกคนนี่ มีครีบเหมือนปลาวาฬเลยนะครับ มีครีบเหมือนเต่าเลยครับ ทุกคนนี่ นะครับ นี่ โอ้นะครับนี่ <laughs> นี่เหมือนเหมือนเหมือนเขาด่าเราอยู่นะครับ ทุกคนนี่ นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนไดโนเสาร์หมดนะครับ ทุกคน นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นโซนดัสโซนนะครับ นี่ นี่นะครับ เท่มากเลยนะครับ ข้างข้างล่างนี่ครับอินโด มินัสนะครับเร็กนะครับ ทุกคนนี่กดตรงหางตรงนี้ไม่ไม่ได้นะครับ นี่ แต่ว่า บิดหางนี่ได้อยู่นะครับ นี่คอก็จะเอียงไปด้วยนะครับ ทุกคน แต่ไม่มีเสียงนะครับนี่แต่ว่าถ้าถ้ากดตรงนี้มีเสียงนะครับ เห็นไหมทุกคนนี่ นี่ครับนี่ นี่นะครับ นี่ อ่า ดูกันชัดๆนะครับ ทุกคนนี่ กดตรงนี้แล้วก็อ้าปากนะครับ นี่ โอ้ลิ้นสีชมพูนะครับ ตัวนี้ นี่ เหมือนมีเสลดติดคอเลยนะครับ นี่มีสองตัวเหมือนกันนะครับ นี่ข้างใน นะครับ นี่ โอ้ทุกคนเท้าเขาจะไม่เป็นเท้าเหมือนไก่เหมือนนกเลยนะครับ ทุกคน เท้าใหญ่มากนะครับ นี่แขนก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ สามารถบิดได้นะครับ แขนนะครับ นี่ ข้างล่างนี่ก็จะเป็น อินโดแรปเตอร์นะครับ ทุกคนนี่กดตรงนี้ก็จะมีเสียงนะครับ นี่ นิ้วเขานิ้วเขาจะยาวมากแขนเขาก็จะยาวมากนะครับกล้ามใหญ่มากนะครับ ทุกคน นี่ครับ หางก็สามารถบิดหางเอียงได้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่สแกนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ มีสองตัวนะครับโอ้ตัวนี้นะครับจะเป็นทีเล็กหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจก็จะมีจอยให้ด้วยนะครับ นะครับโผล่โผล่มาแต่หัวนะครับแต่ว่าที่แน่นอนนี่ก็คือแบบ ก็คือปากนี่สามารถงับได้แน่นอนนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์พันธุ์เล็กนะครับ พันธุ์ไก่อะไรไม่รู้นะครับนี่ทุกคนโอ้หัวหัวก็สามารถขยับได้เหมือนกันนะครับนี่ นี่ขยับได้แบบนี้เลยนะครับ นะครับ ขยับได้แบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ หางเป็นยังไงหางโอ้หางก็บิดได้เหมือนกันนะครับนี่ นะครับน้องๆหนูๆท่านไหนก็ อยากซื้อไปเป็นของขวัญให้น้องให้เพื่อนก็สามารถ มาดูหาดูได้นะครับโอ้ตัวนี้อ้าปากนะครับน่ารักมากเลยนะครับ นะครับเป็นเหมือนกิ้งก่าบ้านเราเลยครับตัวนี้นะครับ ที่จะเท่ก็คือตัวนี้นะครับนี่มันมีแผงตัวนี้ออกมานะครับเท่มากเลยนะครับนี่ นะครับนี่โอ้ตรงนี้นะครับโอ้โห แดงมาเลยนะครับทุกคนนะครับก็จะมีเขียนน่ารักตะมุตะมิอยู่ตรงนี้นะครับนี่เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่ หางก็สามารถบิดหักเอียงได้นะครับนี่โอ้บิดบิดบิดมาตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ที่ นี่แต่แต่ที่ถูกต้องก็คือหางก็ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ขาก็สามารถขยับได้นะครับทุกคนนี่ อ้าปากได้ไหมนะครับอ้าปากได้นะครับโอ้ยน่ารักมากเลยครับนี่ตัวนี้มีตัวเดียวนะครับนี่ครับนี่มีตัวเดียว นี่ต่อไปนะครับนี่ตัวนี้ก็จะมีพระเอกอยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีสองตัวน่าจะเอาไว้สู้กันนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวสีเขียวนะครับก็กดตรงนี้ก็จะอ้าปากได้นะครับทุกคนนี่ ว้าวเท่มากเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็อาจจะกดตรงนี้ก็จะผงกหัวได้นะครับ ตอดหัวได้นะครับ อ้าปากได้ไหมอ้าปากได้นะครับโอ้ทุกคนนี่ <laughs> น่ารักมากเลยตัวนี้น่าจะเป็นซุปของเขานะครับนี่ นี่ไดโนเสาร์ตัวน้อยนะครับนี่ นะครับเหมือนเต่าเลยนะครับนี่ ลักษณะลักษณะเหมือนเต่าเลยนะครับทุกคน นะครับนี่ตัวนี้ก็กดตรงนี้ก็มีมีเสียงเหมือนเดิมนะครับนี่ นะครับเท่มากเลย